คำรณพารวยด้วยเกษตร ดิน อินเตอร์
คำรณ คำรณมาแล้ว มาแล้วมาแล้วคำรณ คำรณ คำรณมาแล้ว เสียงเจ้ามาแล้วคำรณ
ตอนน้ำเหนือจะมาหรือไม่มาเราไม่รอท่า ตอนนี้ต้องเร่งขจัดสิ่งกีดขวางแม่น้ำลำคลองกันแล้ว ทั้งป้องกันท่วมและสู้รับกับภัยแล้งพิษณุโลก
เมืองพิษณุโลกเสรีดังนกโบกบินสวยเย็นเป็นถิ่นสวรรค์ น้ำใจคนเขาก็งามยามใดๆคอยช่วยเหลือกันแผ่นดินแดนสวยตระการชื่อเสียงลือไปไกลไกล พระพุทธชินราชงดงาม
ซ้ายมือคือแม่น้ำยม ขวามือคือแม่น้ำน่าน ส่วนสายกลางคือแม่น้ำยมสายเก่าหรือคลองเมม แม่น้ำยมสองสายไหลมาจากจังหวัดสุโขทัย แม่น้ำน่านไหลมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าสู่เมืองพิษณุโลก ดังนั้นถ้าปริมาณน้ำเหนือไหลมามาก แต่มีสิ่งกีดขวางทางท้ายน้ำก็จะทำให้น้ำไหลไม่สะดวกและอาจท่วมได้
ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่
สำหรับคลองเมมหรือลำน้ำยมสายเก่าเมื่อไหลจากสุโขทัยเข้ามาถึงอำเภอพรหมพิราม และตำบลบ้านกลางของอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก จะมีคลองหนองเต่าเชื่อมติดอยู่ ในคลองหนองเต่าเวลานี้เต็มไปด้วยผักตบชวากีดขวางทางน้ำและยากต่อการระบายน้ำออกสู่คลองเมม ดังนั้นเวลานี้สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานจังหวัดพิษณุโลกและอีกหลายส่วนงานรวมถึงท้องถิ่นคืออบต.บ้านกลางและชาวบ้านจึงจัดกิจกรรม kick off ประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใส ไร้ผักตบชวาขึ้นมา
พิษณุโลกเองเนี่ยในช่วงน้ำหลากในพื้นที่เนี่ยน้ำหลากเยอะ เพราะฉะนั้นการกำจัดผักตบชวาก็เป็นการ กำจัดสิ่งที่จะกีดขวางทางน้ำนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ผักตบชวานี่ก็ยังไปทำปุ๋ยได้นะฮะไปทำปุ๋ยกัน ในอำเภอเมืองก็วางแผนเตรียมการแล้วที่จะไปทำเป็นปุ๋ยให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อการเกษตรด้วย
ก็มีอาจารย์
อ่าท่านมองนู้นเลย
เทค เทคโนโลยีการอาหารนะครับ ก็คิดค้นทดลองเอาผักตบเนี่ยผลิตเป็นไวน์นะครับเมื่อสัก ประมาณห้าปีที่แล้วครับ
อ่า
ทำอะไรกันคะ
Kick off ผักตบชวาเออลืม
อ่า
ลืม
อันนี้เป็นเป็นกิจกรรม kick off โครงการ รูปแบบประชารัฐประชารัฐร่วมใจคลองสวยน้ำใสไร้ผักตบชวาประมาณกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับที่คลอง
หนองเต่า
เป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ พี่น้องชาวบ้านนะครับโดยมีทาง ท้องที่ท้องถิ่นนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆได้มาร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันนะครับ
มีเรา
ต้องไม่มีมัน แต่ถ้ามีมัน
ก็ไม่มีเรา
เราก็ต้องทำต้องทำเครื่องจักรจากจากไหนนะท่านที่มาช่วยเนี่ย
ครับกรมชลประทานครับโดยสำนักเครื่องจักรกลหน่วยงานของผมก็คือส่วนบริหารเครื่องจักรกลที่สองนะครับได้นำเรือกำจัดวัชพืชแบบแบ็คโฮลงโกะนะครับมาตักผักตบชวาช่วยพวกเราครับผม
อ่าเอาปรบมือให้สำนักเครื่องจักรกลกรมกรมชลประทานนะครับ เอาปรบมือให้หน่อยครับ ท่านนายกสั่งการมาทุกคนก็วิ่งกันหมดนะครับ และสำคัญคือวันนี้พวกพวกเรานะครับก็ต้องวิ่งด้วยนะครับอยากไปสวรรค์ไหมครับ อยาก
ขอกราบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆเครือข่ายเลยนะคะ ที่มาช่วยชาวหมู่บ้านของเรา
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงหน่อย อย่าถอยต้องสู้ ให้โลกรับรู้ว่าคนบ้าน
แม่ละหัน
ทางหน่วยนะครับก็จะช่วยนำผักตบชวาไปทิ้งในพื้นที่ที่เราได้กำหนดไว้
แล้งก็ ท่วมก็
พิษณุโลกไม่ใช่แค่คลองสวยน้ำใสและผู้คนมีน้ำใจสามัคคีเท่านั้นแต่นี่มีสาวสวยด้วยอ่ะนี่สวยแบบชลประทานครับสวยแบบอบต.บ้านกลาง <laughs> สวยแบบอำเภอเมืองนะครับคือนายอำเภอเป็นคนหล่อที่สุด เมืองนี้ไม่มีทุกโศกพิษณุโลกโอ้สองแควแน่แท้บ้านฉันประวัติศาสตร์บันทึกไว้คนไทยรู้กันจวบจนปัจจุบันก็ยังสำคัญยึดมั่นสืบไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย สรุปไปสรุปมาสรุปได้ว่าจังซี่ทุกท้องถิ่นทุกท้องที่ทั่วเมืองไทยของเราจะดีก็ด้วยพลังสามัคคีบวกพลังเครื่องจักรกลดีๆที่กรมชลประทานทุ่มเต็มที่อย่างนี้อย่างนี้ไง I will tell you ท่านกำนันก็ระบายความในใจไปเยอะ
รับฟังแล้ว
รับฟังแล้วนะทุกภาคส่วนวันนี้นะครับจับไม้จับมือกันในรูปแบบประชารัฐที่พระท่านนายกรัฐมนตรีต้องการเห็น แล้วก็จะสร้างความสะดวกสบายในเรื่องของการสัญจรทางน้ำหรือป้องกันน้ำน้ำแล้งน้ำท่วมได้อย่างดี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs> เรียบร้อยครับท่านครับ
มีแก๊กอยู่เรื่อยอ่ะ
<laughs>
พระน้ำเหนือมาไหลบ่าไหลกลบผืนนาพี่ลมจมไป อย่าว่าแต่ทองที่น้อขอแม้ข้าวสารกรอกหม้อเพียงก็จนใจ นาข้าวกลาย
ครววส คำรณหว่างหวังศรีช่อง สาม เอส ดี ยี่สิบแปด เป็นกำลังใจให้น้องพี่ทุกพื้นที่ที่ป้องน้ำท่วมและแก้ภัยแล้งพิษณุโลกปรินปริน
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
น้องได้ตากเสื้อไว้ มีสีแดงและสีเขียว
เป็นทั้งรถเป็นทั้งบ้านเห็นไหมเวลาว่างซักผ้าตากเป็นตับผ้าเช็ดตัวตากด้วยเป็นที่บังแดดได้ด้วยเด็กรถผูกเปลนอนใต้ท้องรถจึงเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งรถขอรับ
อย่างนี้สิใช่ คนไทยทำ
รักสิบล้อต้องรอสิบโมงแม่คิ้วโก่งขวัญใจสิบล้อ รักจริงต้องอดใจรอ รักสิบล้อต้องรอสิบโมง